ครีมรองพื้นผสมกันแดด SPF สามสิบห้า PA บวกบวก หนึ่งในชุดดูแลสิวฝ้าหน้าใส Revive ครีมรองพื้นผสมกันแดด SPF สามสิบห้า PA บวกบวก ใช้แก้ปัญหาการทาสารกันแดด ที่มีส่วนผสมของไทเทเนียมไดออกไซด์และซิงค์ออกไซด์แล้วทำให้หน้าลอย และยังป้องกันแดดได้ไปในตัว ทำให้สะดวกในการใช้ เพราะมีสารสำคัญดังนี้ นาโนไฟไทเทเนียมไดออกไซด์เป็นสารปลอดภัยที่มีประสิทธิภาพสูง ในการปกป้องอันตรายจากรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี จากแสงแดด สารสกัดจากว่านหางจระเข้ยับยั้งการอักเสบ แพ้ระคายเคือง แสบร้อนของผิว เมื่อถูกแสงแดด ทำให้ผิวชุ่มชื้น ซิงค์ พี ซี เอ ช่วยลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรีย ควบคุมความมันส่วนเกิน กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน สมานแผล ครีมรองพื้นผสมสารกันแดด SPF สามสิบห้า PA บวกบวก เป็นนวัตกรรมที่จำเป็นในการป้องกันแสงแดด และรองพื้นในขั้นตอนเดียว ทำให้เหมาะกับชีวิตที่รีบเร่งในปัจจุบัน